วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน 2567 ระหว่างคู่ไบรท์ตัน vs แมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่สนาม ดิเอเม็กซ์สเตเดี้ยมเวลา 2 นาฬิกา เรทราคาบอล แมนซิตี้ต่อ 1 ลูกควบ สถิติผลงานใน 6 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยไบรตันชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 2 ส่วนแมนซิตี้ก็ชนะไป 4 เกมและแพ้เพียง 2 เกมเท่านั้น และในเกมที่เคยพบกันทั้ง 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนำโดยไบรตันล่าสุดทำได้เพียงเสมอ 1 เกมและแพ้ไป 4 เกม ส่วนแมนซิตี้ยังชนะไปได้เพียง 4 เกมและเสมอไปแค่ 1 เกมเท่านั้น
มาเช็คความพร้อมของเจ้าบ้านไบรท์ตันของกุนซือโรแบร์โตเดแซบีเพิ่งจะบุกเจ้าเบอร์ลี่ 1-1 ในลีกเมื่อราวๆ2สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงาสิบขุนพลตามลิกด้านล่าง ซึ่งแท็กทีมกันเดี้ยงยกแพ็กคาดว่าเดแซบี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีแดนนี่เวลเบกออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้ชิมงอาแดงกรา ยาคุบโมเดอร์กับชาวเปโดนเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังขณะที่ปาสการโกรกับคาร์ลอสปาเลบารับอาสาคุมเชิงจากแดนกลางเหมือนเช่นเคย ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนแมนซิตี้ ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งจะเอาชนะเชลซี 1-0 ในศึก FA คัพช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บ หรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากเออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงตัวเก่งที่เดี้ยงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 โดยมีฮูเลียนอัลวาเรสออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้เควินเดอร์บรอยกับฟิลโฟเดนผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ
ทัศนะบอลบอกเลยว่าการลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้ณเวลานี้กำลังเข้มข้นและเดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว ฉะนั้นไม่แปลกที่จะเห็นพวกเขาลุยโหดเหมือนโกรธคู่แข่งหลังกำชัยรวด3หนท้ายในลีกและซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ 13 ประตูเลยทีเดียวเรียกว่าขั้นต่ำต้องมี 4 เม็ดยืนพื้นจริงอยู่ที่การหายไปของเออร์ลิงฮาลันด์อาจจะทำให้ตัวปิดจ็อบหายไปในแดนบนทว่าขุมกำลังตัวอื่นก็พร้อมจะเฉิดฉายและประกายแสงให้กุนซืออย่างเป๊ปได้ประจักษ์สวนทางกับเจ้าถิ่นไบรตันที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาแข้งเดี้ยงเรียงรายนับสิบซึ่งส่วนใหญ่เป็นขุนพลระดับใช้งานกันทั้งนั้นแน่นอนว่าส่งผลถึงฟอร์มการเล่นช่วงหลังที่แกว่งไม่หยุดไร้ชัยต่อเนื่อง 4 เกมลีกที่ผ่านมาแม้ที่ผ่านมาการเจอกันอาจจะสู้กันสูสีแต่สำหรับนัดนี้ไม่เกิดขึ้นแน่แนะนำอยู่ต่อสถานเดียวไม่มีเสียว ผลบอลที่คาดแมนซิตี้ชนะ 3-1 อัตราความมั่นใจ 9 เต็ม 10
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด 8 ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ